สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ได้ไปแล้ว
นี่เก่งถ้าหาพี่จะถามนะอันนี้
ไหน อืมกระสอบสีขาว
เก่งว่านี่แบบนี้
ถูกค่ะ
ได้เวลานอนแล้ว
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เราหมดเวลาคุยกันวันนี้แล้วครับ
มาเอ็มพี่บอลมายัง มายังพี่จุ๋มพี่บอล
มาแล้วประตูเปิดแล้วค่ะ
ประตูเปิดแล้วเจ้าชายต้องเสด็จแล้วเจ้าชายนิทรา
ยังจะไปดู
อ่ะอันนี้ใบหนึ่งให้
ฮะ
ไม่แย่งเลย ป๊อปปี้ม่วงสี่พันสี่ห้าสิบ
เอาไง
ไม่อะไม่เอาเอาไปตัวนี้
ยังไง
พอเลิก
อืมพอ เลิกแยก
เลิก จริงๆมันเราไม่เห็นแมสเสจใครเลยอะ
จริงๆไม่สนุกเลยอย่างเงี้ย
แฟนคู่ครับ
งงปะ
มันไม่มันไม่เห็นเลยเหรอ
วอ วอหนึ่งสองหกไม่เห็น
ใช่ไหมมันไม่เห็น มันไม่มันมันไม่เห็นคน
วอหนึ่งสองหก
มันเป็นที่เขา
สองร้อยห้าสิบ
เขาเขาเขาปรับระบบไง
เสื้อ มันจะมาหลุดไปอีกเหรอเนี่ย วอหนึ่งสองหกสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเสื้อครอปนะคะ
อืม สอง
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบครับ นี่อกไม่ถึง
นี่เก่งอันนี้ไม่ไปใช่ไหมคะ
สี่สิบมั้งเนี่ย
มันยืดได้
ไหน
ฉันไปไว้ของเพื่อนเนาะ
ไว้ในเพื่อนเขาอันนี้ด้วยอันนี้ฝากขึ้นรหัสแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราก็อันนี้ไป
วอแหวนหนึ่งสองหก
อันนี้ยังไม่ได้
เห็นไหมมันติดกัน
นะคะมีกี่ตัวเนี่ยหลุดมากี่ตัวไม่รู้
ไปเหมือนกัน วอลเลยนะ
วอหนึ่งสองหก
มีหลายตัวอยู่ค่ะ มีหลายตัวอยู่ ไอ้ต้องแยกนะไม่งั้นเธอจะหยิบผิดนะเก่ง สีม่วง มันกับม่วงไม่มันเอง
เหลือสองตัวจ้ามีแค่ห้าตัว
ไปพีกลับบ้าน
บ๊ายบายทุกคนก่อน
ไล่พีกลับบ้านแล้ว
เขาบอกว่า มีคนบอกว่าขอดูแหวนคู่หน่อยแล้ว
กินหมดยัง
หันหน้ามาจี้หันหน้ามา
แล้ว
กินที่นางซื้อนี่ให้
<laughs> ดูหน้า โอ้ยหนัก
โรตี
พี่พี่บอล
อย่างงี้อย่างงี้
มาแล้ว
โอเค
อะไรเงี้ยทำไงนะทำไง <laughs>
ไปไม่เก่ง
รีบ เอฟ ย้อนหลังได้ไหมคะถ้าถ้านอกไลฟ์ย้อนหลังได้เข้าในแชทแล้วก็พิมพ์รหัสในแชทได้เลยค่ะ
นี่ ไปไหม
ไปจะหมดละ
จะได้ออกให้
เอาออกหมดเลย
บายบายครับ
นี่คือก็จะหา
อ้าวแล้วเนี่ย
ฮะ
อันนี้อะไร
อันนี้เสื้อฝากฝากไว้ก่อน
ศูนย์แปดไปยัง โอเค
มันมันจะมีค่าฝากรหัสด้วยค่ะคุณพี่
<laughs> ไปไปแล้ว
เหมือนเชิดหนังตะลุง
มีคนเอา
นะครับ
อยู่เนี่ยเออเดเอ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 อ
ไหมวันนี้ ตัวนี้ก็สวยนะ
ไปแล้วนะปิดแล้วนะ
เออเอเอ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 อ
สวยครับ
เหมือนเชิดหนังตะลุงปะ
ผมผมมีคนเนี่ย
พี่พีทเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณครับ ไปแล้วนะ
ฝันดีค่ะบาย
ไปแล้วนะครับ
พี่บอ
<laughs>
เฮ้ยตัวนี้น่ารักเนาะ
เขาเป็นคนเขาเป็นคนคิดได้มานะ
อันนี้
อะไร
เขาเป็นคนคิดได้มา
อันนี้รอบนี้ไง รอบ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 พี่ YouTube
ใช่เขาเป็นคนคิดได้
ใช่
ที่คิดจากตู้ไหน
มา
คุณพีทยิงเป้าไง
ที่ไอยิงเป้ามันหมุนเห็นไหมทุกคนเป็นพยานได้บุ๋มจะมาหลอกว่าตัวเองคีบได้อีกแล้ว
ไม่จริง
คุณพีทยิงเป้าไง
ทำไมใครคีบได้
พีทไง
แต่วันนั้นมันไม่ใช่วันของเราเนาะ วอแหวนหนึ่งสองหกหมดค่ะ
วอแหวนหนึ่งสองหกหมดแล้วค่ะ
โอ้ยหนึ่งสองหกคืออะไร
คิดถึงแล้วเหมือนกันนะพี่จุ๋ม
บายบายครับ
สเตเดียมวัน
อะไรนี้เวลา